กุ้งพลอยโพสต์ปลดล็อกเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลรัวๆกุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังมีประเด็นให้อดีตสามีหนุ่มศรรามต้องออกมาชี้แจงว่าไม่คิด return เมื่อเจ้าตัวไปประกาศขอจีบหนุ่มศรรามอีกครั้งล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์คลิปเต้นสุดคึกคักพร้อมแคปชั่นว่าปลดล็อกแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมให้ลูกดูพร้อมทั้งปิดคอมเมนต์ด้วยนอกจากนี้ยังโพสต์ IG Story cover คลิปใน TikTok บอกว่าเขาไม่ชอบเรานั่นแหละเราก็ดูออกแต่ถามแล้วว่าเราชอบเขาไหมก็ตอบว่าไม่พร้อมทั้งโพสต์รัวๆทั้งเป็นคลิปของลูกสาวโพสต์คำคมในการสร้างความ strong และโพสต์ภาพตัวเองไปใส่บาตรพระด้วยเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ